เกิดปัญหาขึ้นแล้ว
ในวงการพระเครื่องเมียถืออำนาจใหญ่สุดครับ พันได้ไหมพันได้ไหม
ได้ 1,500 พี่ F เลย
F3 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวงานประกวด
มาอีกแล้วพี่
เฮ้ย
นครสวรรค์เลยรอบนี้
นครสวรรค์เดี๋ยวเชียงใหม่เชียงรายเดี๋ยวเจอกัน วันนี้เดี๋ยวตามเข้าไปดูนะว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้าง
ใช่พระนครสวรรค์นี่มีอะไรดังๆมั้ย
พ่อเดิมหนองโพ
น่ะใช่ไหมถ้าใครเอ่ยก็ต้องได้ยินชื่ออยู่แล้ว
สุดยอด พระพรหมช่องแคปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคโอ้โหแต่ละองค์สุดๆทั้งนั้นไปเดี๋ยวจะตามไปดูว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง
ไป
นะครับ อุ้ยองค์นี้ใหญ่มากเอากลับบ้านดีกว่าไหมเนี่ยนี่
พระอะไรพี่เนี่ย
พระบุเข็มพระบุคุด
9 นิ้วเลย
โอ้โห9 นิ้วเลยนะมี9นิ้วเลยเหรอพี่
อันนี้เป็นไม้เนี่ย
ว้าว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 
อันนี้เป็นไม้ใช่ไหม
ใช่เป็นไม้เป็นไม้
ไม้สักเนี่ย ดูได้โคตรเก่า
ใช่ไหม ใช่ อันนี้คือเป้ง เป้งช่างฝิ่นมันเป็นตัวอัดตัวเทียบน้ำหนัก ตัววัดน้ำหนัก
ยุคร5เลย
นี่นะครับ ใช่โอ้โหลึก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 มากอันนี้ลึกมาก
ยุคร 5
โอเคพี่ขอบคุณมากนึกว่าได้จะไปเลี่ยม ให้น้องแขวน
ไม่คอหักก็คอเคล็ดแต่ดูลงแล้ว
โอเค
กรอบทองว่าวเขาไม่ได้ขายแค่พระอย่างเดียวขายกรอบไปนะ
สำเร็จรูปเลยอะ
ใช่สำเร็จรูปเราก็แค่เอาพระที่เรามีให้ตรงตามขนาดที่เขาทำไว้แค่นั้นเอง
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเขาสามารถบอกได้เลยไหมว่าคือพาอะไร
โหยากว่ะอันนี้น่าจะเป็นคุณแผนนะดูทรงแล้ว
นะ
คุณแผน
โอ้ยอันนี้ก็ไม่ยากเลย
อันนี้คือ พระล่วงแต่อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จ
พระ
สมเด็จพิมพ์ใหญ่จัด
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ฐานลึกยกเป็นเกลียวเชือก เกศทะลุซุ้ม มวลสารตรงเกศ
สมเด็จพิมพ์ใหญ่จัดเลย
นะ อะไรนะ
กรอบไงกรอบ
ใช่ไหมโคตรสมเด็จ มีใหญ่กว่านั้นอีก
ดีไม่เอาพระประธานมาให้กูเลี่ยม ช่วงนี้ก็จะเป็นตอนช่วงในสายคนที่เขาเริ่มมาซื้อหรือว่าอะไรก็เริ่มจะเป็นชาวบ้านแล้วจะไม่ใช่เซียนส่วนมากเซียนเขาจะมาเป็นแบบตอนหัวค่ำ
ตีสี่
ตี 3ตี 4เที่ยงคืนหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบชาวบ้านแล้วก็อาจจะมีเซียนบ้าง แต่ส่วนมากจะเป็นชาวบ้านอันนี้ก็ชาวบ้านเหมือนกันใช่ชาวบ้านเหมือนกัน
อย่างเช่นนี้
Heard. Call me in the city and I'm working 63rd. If the brothers on the L, then I think you know the word. All the rest, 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 rest be in the been around, burn out, flow.
ไม่รู้พี่ ใหญ่ดี
เท่ากรอบเมื่อกี้นะที่เราดูเมื่อกี้นะ
ใหญ่กว่า
นี้มีกรอบอยู่อันหนึ่งเท่านี้เลยเนี่ย
เหรอ
ใช่
ไม่เอาซื้อไปใส่อ่ะ
ไม่เอาอะหนักคอดิ
Change don't change like it used to. Who runs the roost round here? The coop's gone clear. Got the heart from the bass to the snares, but the word is what's keeping them here. Word to my peers. The work don't stop till the top. Think it's resting, but
พันได้ไหมพันได้ไหม
พันไม่ได้ครับ ได้1,500พี่เน็ตเลย
13
13ไม่ไหวจริงได้1,500
14
พอเข้าใจยังว่าทำไมเซียนน็อตเขาถึงชอบใส่หมวก
กูรู้แล้ว
นี่เท่าไหร่
ตอนแรกคิดว่าจะเป็น character หรือว่าอะไรนี้ที่ใส่ไว้อะเพื่อว่าแสงมันเข้าตาในตอนเช้าใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ใช่ character นะ
ถ้าใครก็ได้ไง
ก็คือแบบพร้อมปะทะพร้อมตีกล้องใส่อะ
มีถุงไหมพี่ ราคานี้กำไปนะ ราคานี้ด้วยมีถุงขอบคุณครับพี่
สังเกตไหมว่าเขายังไม่หยิบกล้องขึ้นมาส่องเลย ไม่รู้ว่าส่องไม่ไหวหรือว่าอะไรไม่รู้
ลื
อันเนี้ย
มเอากล้องมา
เกิดปัญหาขึ้นแล้วตอนนี้แผงพระที่เซียนน็อตไปเช่า ไม่มีตังเศษครับ พระในมือที่เซียนน็อตกำลังจะหาอยู่นั้นจะซื้อได้หรือเปล่า
เพราะว่า ไม่มีตังทอน
ใช่ครับไม่มีตังทอน
จะมีรูปเก่าๆเห็นปะ ซีเปียนี่รูปเก่าๆเป็นไง
นักรบเวียดนาม
ไทยไทยไทย
ไทย
ไทยไทย
เวียดนาม มันรู้มันฉลาดอะ
ทำทรงมันรู้เฮ้ย เห็นโซนทางนู้นเปล่า
งั้นก็จะไปฝั่งนั้นไง ดูดิดูดิ
หวานเลย
ดูดิ เฮ้ยเขามีอะไรเนี่ยไป
เขาแจกก็บอกว่า เขาพามาแจก
มี กูไม่รู้เห็นคนลุมอะคนลุมต้องเดินไปก่อนอันนี้ คนเลือกเยอะมาก แล้วเราไม่รู้เลยว่าอันไหนพ่อค้าอยู่ไหนคนขายอยู่ไหนไม่รู้ดูดิเห็นปะเขาเลือกกันสองฝั่งเลย
ไม่รู้พ่อค้าอยู่ไหนเลย
เนี่ยจับราคาจับราคา
ไม่รู้เลยเหมือนว่ากองที่เรากำลังเลือกกันอยู่เนี่ยหรือว่าพี่เขาเลือกกันอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นพระบ้าน
ใช่ใช่
กระดูก
กระดูก
แดงแป๊ด
กระดูกกระดูกกระดูกเนี่ยจะมีจุดเลือดจึ๊ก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 แค่นั้นเองง่ายๆ
กูไปหาที่โล่งๆก่อน หลุดมาแล้ว หลุดพ้นมาแล้ว
กูทิ้งเตียนไว้นู่นแหละกูไม่ไหว เฮ้ยนี่เขาเป็นหนังสือเลยนะ
นี่ ไม่ใช่
อัลบั้ม
เขาก็ขายเป็นองค์นี้แหละเราก็เปิดดูเอาเราชอบองค์ไหนใช่ไหมเราชอบองค์ไหนเราก็ดู
จิ้มอันนี้ครับขอดูอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่เท่าไหร่ครับพี่อะไรเงี้ยปุ๊บเขาจะบอกแต่อันเนี้ย ยกแล้วพี่มึงไหวนะครับ นะไม่ต้องกรอบทองอะถ้าเลี้ยมกรอบเงินเนี่ยผมมาผมแฟน เท่าไหร่เนี่ยไม่เอาไม่เอา
เอาบ้าล่ะเอาบ้าล่ะ ตัดให้แต่ต้องแขวนตลอดชีวิตนะ
หนัก ไม่เอา โอ้โหนี่ก็ซัดไปเป็นโลแล้วมั้ง
ยิงไม่เข้าอ่ะ ติดพระ
เออซัดไปเป็นโลแล้ว
ไม่เอาจริงๆหรอ
ไม่เอา
เนี่ยแขวนแค่3องค์เนี่ยเข้าชุดเบญจเนี่ยพระรอด1องค์เนี่ย5องค์เนี่ยเขาจะได้เป็นชุดเบญจภาคี
ไม่ต้องอะไรมากพี่เนี่ย
ก็จะมีซุ้มกอมีพระรอด
สมเด็จชุดเนี้ยซัดไป2 โลแล้วนะ
เอาละ
ขอเล็บเคล็ดเลย
ดูอันนี้ก่อนดูอันนี้ก่อน อ๋อถ้ำเสือพ่อจำเนียน
นี่จุดฟุกของเสียนพระไล่คนเลย
ใช่ มี2อย่างไม่ฟุกก็ฟุก
มันเป็นคำที่ใกล้เคียงกัน
ใช่ใช่บางทีพูดผิดไง
แต่มันคนละความหมาย
ฟุกศูนย์ศูนย์ ศูนย์
แกะของออกไปแล้ว
ไปแล้ว
มีแกะของออกไปแล้วเห็นปะ
อันนี้ก็อุดไหมนะ
อันนี้มันจะมีของวิเศษอยู่
เออ
ที่มันขายได้ก็แกะของออกไป แต่ก็โอเคนะ ร้อน
ได้สบายเลย
จ้อยตัวอะไรครับเนี่ย อันนี้เป็นงาเหรอ
ครับเนี่ยได้ที่หนึ่งมาสองงานแล้วนะฮะ
อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
ผมเปิด13,000เปิด8,500
ขอชมหน่อยขอยืมกล้อง
ไม่มีอาวุธเลย
เป้า
เปิดประชาเปิดไป 12,000
โอ้เอ้าสร้อยผมเส้นมันเล็กอะดิเดี๋ยวมันพลาด
อลังการโคตรสิง
เออ
เอาว่าเดินในตลาดแม่งใครก็มอง
มองดิโหองค์กันอันนี้
ไปไหนไม่ต้องกลัวใครใครมาหาเรื่องปะถอดสร้อยเหวี่ยงใส่หน้าแตกหัวแตก แต่ไปทำนะ
โคตรสิง
พูดเล่นพูดเล่น สาธุเดี๋ยวหลวงพ่อลงโทษ
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
ทางโซนนี้ก็จะเป็นแบบพวกอุปกรณ์ละ
เฮ้ยนี่ใช่น้ำยาที่เอาไปล้างผ้าป่ะ
เออ
โอ้ยน้ำยา
น้ำยามหัศจรรย์นวะกระไหลเงินอันปาก้า แต่เขาบอกว่าอันนี้มันมีวัตถุพิเศษอยู่ก็คือว่าห้ามรับประทานหรือว่ามึงจะกินนะ
ไม่กินไม่กินดีมาเขียนอยู่เอาปากกาไอ้เหี้ย เฮ้ยวันไหนเราเดินตลาดพาเราไอ้นี่ไหมห้อยพวกแบบน้ำเก๊กฮวยอะไรเงี้ยเดินทื่อค่ายเลยพวกค่ายดีค่ายดี
สวัสดีครับโอ้คนดังนี่อาจารย์อาชีพมหัศจรรย์สาธิตวิเศษ
ครับผมครับ
อาชีพมหัศจรรย์
นะฮะ อาชีพมหัศจรรย์นะครับฝากติดตามด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ครับ นี่ติดตาม น็อตปากีตอนนี้ใช้ชื่ออะไรนะ
not Dubai ดูไบ not Dubai not Dubai
ตอนนี้ใช้อ๋อน็อตดูไบจัด
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเค
ตอนนี้เหมือนจะมีสัญญาณบอกเราแล้วเดี๋ยวตัดไปดูตอนแรกตอนที่เขาเดินตอนแรกเขาก็จะแบบ ค่อยๆเดินหยิบส่องทีละองค์ช้าๆปานิด นี่ดูตอนนี้กูเพิ่มแป๊บเดียวไปนู่นแล้ว อันนี้เป็นสัญญาณบอกแล้วว่าอย่ากลับแล้ว
Cause I already know. This ain't been new to me, a news to me. I came out the womb unique. Shine bright like jewelry. Of course, you don't wanna fool with me. I got views to see and gifts to use. I got everything to gain and none to lose, and he can prove. I took his burden and yoke. It's like moose when I hit the moves. You
ที่เปิดเท่าไหร่นะเมื่อกี้
75
โอ้55ก็ไม่ได้นะ
ทุนมาดิ
57
อันนี้ตัดสินใจเอง
เมียถืออำนาจใหญ่สุดครับในวงการพระเครื่อง
จริงป่ะ
จริง ขอบคุณครับ
มาเป็นไงบ้างพี่วันนี้
โอ้พอได้นะ
ก็ได้เยอะอยู่นะ
ไม่เยอะครับพอประมาณ
พอประมาณใช่ไหมเนี่ยได้นี่หลวงปู่อะไรหลวงปู่โต๊ะ
ไม่เยอะไม่เยอะ โอ้ยไม่ปูโต๊ะดิอันนี้อยุธยา
อ๋อก็เห็นมีสามขาเนี่ยก็เป็นโต๊ะอะไรไม่ใช่ใช่ไหม
อยุธยา อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้เนี่ย สามขาอันนี้เป็น ที่ชอบนะก็กำแพงเพชร
กำแพงเพชรแล้วเนี่ย
อยุธยา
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 แล้วเนี่ยพี่
หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามยกขาวยกขาวยกขาว
อันนี้ เป็นยกข่าวนะ หายากนะ
ยกขาวแล้วก็พระกวยวัดชัยนี่ได้บ่อย พระกวยวัดชัยก็จะมาเป็นนี่ปูนสมอ นะที่ชอบเลยวันนี้พญาแมงผู้คำสุดยอดเลยข้างในเป็นประหลอดถือว่าเป็นเครื่องรางล้านนาเครื่องรางชาวล้านนานะครับเนี่ยชอบมากนะคู่นี้ ได้ลพบุรี เขาปัทวี นะครับ08วิญญาณลักดอกประดู่ พ่อมุ้ย พ่ออุตมะ ปู่อินวัดโบสถ์ว่านจำปาสัก ปิดตาปู่ทิม บ่อวิน วังบัวเพชรบุรี ปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ด พ่อนาฏวัดศรีโลหะกรมหลวงชุมพร ทวดหัวมวย นี่กลุ วัดมอนอ่างทอง พ่อพินวัดอุบล พ่อเงินวัดดอนยีหอม พ่ออิ่มหัวเขา แขนพี่รอดอันนี้นะยิงไม่ออก ใส่แขนดู
อะไรเนี่ย
ทีมงาน
อะไรเนี่ย
ยิงไม่ออก
เฮ้ยไม่เอา
ทีมงานหยิบปืนครับ
ผมก็ไม่เอาไปให้เขายิงหรอก
อ๋อเหรอ
เฮ้ยเอาไม่ออกจริงว่ะ
เอาไม่ออกไม่ออก
เออ
ไม่ออก
เอาไม่ออกว่ะ
ใส่ไว้อย่างนั้นแหละ
จะเป็นภาคไหนพี่
ภาคกลาง
ภาคกลางแล้วกันนะ
วันนี้ไม่ได้พระภาคใต้เลยพระภาคใต้ได้2 องค์
เจอยากพี่มานครสวรรค์
มาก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 แค่หาพระราชบุรียังเหนื่อยเลยนี่ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับก็พระที่ซื้อได้นะครับเราก็จะนำไปประมูลในไลฟ์สด
ใช่
ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาหรือว่า 4 ทุ่ม
ใช่
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่รู้อะไรทุกวันทุกวัน
แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม
ใช่ครับ
ช่อง YouTube นะฮะพระลึกลับกินตับทั่วไทยเราจะไปกินตับใครเดี๋ยวมาดูกันนี่ขนาดวันนี้เราออกเช้าแล้วนะแต่ยังได้หนอนตัวไม่ใหญ่เลยหนอนตัวเล็ก
ใช่ ใช่
หนอนที่ตื่นเช้าอ่ะโดนนกแดกก่อน
ๆวันนี้ก็ต้องลาพี่ๆไปก่อนแล้วกันฝากติดตามคอนเทนต์หน้าอยากให้เราไปจังหวัดไหนคอมเมนต์ใต้ข้างล่างเลย
ใช่ อ่ะ ใช่ครับเราจะไปเจอพระลึกลับของจังหวัดนั้นเป็นพระอะไร
โอเค
ฝากติดตาม EP หน้าครับผม
ครับผม
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เอาไม่ออกจริงนะเนี่ยเอาไม่ออกจริงนะเนี่ย
เอาไว้อย่างนั้นแหละ